ถึงวันนี้คุณเตรียมตัวเตรียมพร้อมทีมของคุณขนาดไหนครับที่เราเจอกันเมื่อหลายเดือนที่แล้วฮะเชิญครับ
ก็ถ้าในส่วนตัวผมนะครับก็ปกติก็ ออกกำลังกายอยู่บ้าง
ครับ
อาจจะได้เตะบอลบ้างหรือว่าอาจจะออกกำลังกายแบบอื่นบ้างนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะตั้งใจ
คิดเหมือนกันครับ
อย่างอื่นคืออะไรเหรอครับพี่เกต
อ้าวสกอตมีไหมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ก็วันนี้จะตั้งใจเตะฟุตบอลให้เต็มที่ครับผม
ครับรีบเปลี่ยนเรื่องเลยนะฮะ <laughs> คุณหลุยส์ล่ะครับจากวันนั้นถึงวันนี้หลายเดือนผ่านมาแล้วนะครับเตรียมตัวยังไงบ้างกับทีมตัวเองครับ
ความจริงไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับแต่ว่าวันนี้เรามาเพื่อชนะอย่างเดียวครับ
ใช่เหรอสกอต
เห็นไหม
คุณป๊อปกันขนาดนี้ทีมของคุณมีอะไรอยากจะใส่ทางด้านนู้นเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผม คือ อยากจะบอกว่าปีที่แล้วเข้ามาแล้ว ผมซ้อมแต่ปีที่แล้วเลยครับ จริงๆฮะจริงๆฮะ ผมดูบอลที่ในทีวีทุกวันครับ
ครับ ขอบคุณมากเลย
จะบอกว่าผมกับกระชาเนี่ยฟิตซ้อมตลอด
คือฟิตซ้อมด้วยกันหรือเปล่าครับฟิตซ้อมด้วยกัน
ด้วยกันครับด้วยกันไปเตะบอลไม่ไปเตะบอลด้วยกัน เราไปเตะบอลแบบทีม AF ด้วยกันแล้วเพื่อมาเจอกับทีมพี่หลุยเลย
อ๋อ
ครับผมกระชาว่าไงนะ
ชาครับเชิญหน่อยครับ
คุณแย่งผมพูดหมดแล้ว อยากจะบอกว่าพวกเราเตะฟุตบอลด้วยกันบ่อยฮะแล้วหัวหน้าทีมเป็นพี่เกรซด้วยสบายแล้ว
นี่ แล้วทีมคุณอ่ะ
ของเราง่ายๆครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับ อย่านะครับมีกองเชียร์เยอะเลยนะฮะ
มีกลองด้วย
ใช่ครับ
มีเชียร์ลีดนี่
ครับ
คุณดูเชียร์ลีดของคุณ
เห็นไหม มีอะไรพูดหน่อยพูดหน่อยนะ
ครับผมก็วันนี้จะเต็มที่นะฮะผมก็หวังว่าจะเหมือนที่พี่หลุยพูดเราคงได้ชัยชนะมาอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ อย่าคาดหวังอะไรจากผู้ชายคนนี้มากนะครับ
ท่านครับ คุณย้ำนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้แฟนคลับผมเยอะมากสื่อเยอะมากเลยหลายคนรอดูรอฟังคำพูดอยู่นะฮะ อาหารเช้าเอาจริงนะสำหรับคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนทำงานคนเรียนสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญนะฮะอย่างคือวันนี้เนี่ยตื่นมาอาหารเช้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าทำให้เรามีพลังงานเพื่อจะทำอะไรในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ใช่ในเรื่องของ energy ต่างๆเราจะทำในเรื่อง สมมุติเรามีเวลาต้องทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าเราได้ทานอาหารเช้าอย่างเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะอยู่ได้ทั้งวันอย่างสดใสและสดชื่นแน่นอนครับผม
ฝากไปด้วยนะครับคนเก่งของคุณตอบย้ำนะครับ สุดท้ายนี้เก่งครับ คุณเตะบอลยังไงแล้วทำให้หัวไม่กระดกได้ครับ
เนี่ยก็ผมจะพยายามครับให้มันรักษาทรงไว้ได้จนจบครับผม
ผมว่าฮั่นกับผมเริ่มสูงนะคุณไปถึงนี่เลยนะครับ
นั่นสิครับ
อยากจะบอกอะไรอีกทีมหนึ่งครับ
ก็ เตรียมแพ้แล้วกันครับ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวให้สื่อมวลชนของเราถ่ายภาพศิลปินทีมพิเศษของเราสักครู่หนึ่งครับเอาเก็บไมค์ก่อนครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับดังๆให้กับทั้ง6ท่านในวันนี้นะครับให้เกียรติกับไมโลซีเรียลกับการแข่งขันนัดพิเศษเอาหนุ่มเก๊กครับเก๊กท่าครับเก๊กท่า
แป๊บนึงเด็กๆหลบแป๊บนึงนะ พี่นั่งหน่อยข้างหน้าครับ เดี๋ยวขออนุญาต ครับ ครับโอเค ครับขออนุญาตมองกล้องก่อนนะ
ทางฝั่งเต๋ากระชาทำไมเงียบจังทางฝั่งเต๋ากระชาทำไมเธอถึงเงียบจังแฟนๆน้องเกรซอยู่ไหนแฟนๆพี่เกรซอยู่ไหนอะไรอะไรทำไมเงียบจังทางตื่นเต้นทำไมเก่งถึงนิ่งแฟนๆ